จากกรณีเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part หก ได้โพสต์คลิปชายสองคนที่อ้างตัวว่าเป็นช่าง ที โอ ที ขับขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาตัดสายไฟบนเสาไฟกลางวันแสกๆ ที่หมู่บ้านปลีกไม้สอง ตำบลบ้านใหม่ ซึ่งคลิปดังกล่าวเห็นชายสองคนกำลังช่วยกันตัดสายเคเบิลม้วนและรัดเป็นวงก่อนจะนำขึ้นรถจักรยานยนต์และขับหลบหนีไป ผู้สื่อข่าวจึงลงพื้นที่บริเวณฟาร์มเห็ดนางฟ้าในซอยฉลองราษฎร์สอง ตำบลบ้านใหม่ อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี เพื่อสอบถามกรณีดังกล่าวกับนางสาวอริสราสวัสดี เจ้าของฟาร์มเห็ดนางฟ้าบางใหญ่ ซึ่งเป็นคนที่ถ่ายคลิป บอกว่าช่วงประมาณบ่ายโมง ได้เห็นชายสองคนยืนตัดสายเคเบิลตรงข้างเสาไฟ จึงได้ตะโกนถาม และชายหนึ่งในสองคนได้ตอบกลับมาว่าเป็นช่างของ ที โอ ที ตนจึงไม่ได้สนใจแต่ก็มองดูอยู่ และเห็นดึงสายไฟออกจากท่อเหล็ก ใช้มีดคัตเตอร์ตัด จึงได้ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปเอาไว้ ก่อนที่ทั้งสองคนจะขับรถจักรยานยนต์ออกไป ตนจึงมั่นใจว่าน่าจะเป็นโจร จึงได้ส่งคลิปและหลักฐานต่างๆ ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ และฝากให้ชาวบ้านได้ช่วยกันเป็นหูเป็นตา เพราะหากว่าโจรเข้ามาตัดสายไฟจริง จะได้รับความเดือดร้อนกันเป็นจำนวนมาก
กว่าๆนะคะพอดีพี่ทำงานอยู่แล้วทีนี้พี่ก็หิวข้าวพี่จะเดินไปตักข้าวใช่ไหมพี่ก็เห็นสองคนแล้วแหละ ตอนแรกก็ยังไม่ได้ถามยังไม่ได้เอะใจอะไรหรอกแล้วก็ไปตักข้าวมาก็เห็นเห็นเขาก็เลยแวะมาถามเขาว่าเป็นใครทำอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ ที โอ ที เออก็เลยถามเขาว่ามาทำไมเขาบอกว่าโจรมันลักตัดสายไฟหมดแล้วเขาจะมาวัดดูว่ามาตัดไปเท่าไหร่เออ แล้วพี่ก็เดินไปพี่ก็ไปนั่งกินข้าวทีนี้พี่ก็เห็นว่ามันดึงสายไฟออกจากท่อเหล็กใช่ไหมแล้วทีนี้มันก็เอามีดคัตเตอร์ออกมาตัดพี่ก็เลยถ่ายถ่ายซูมดูว่าเออมันทำอะไรกันแน่วะแต่พอเห็นมันตัดแล้วไอ้คนข้างล่างนั่งม้วนอยู่ก็เลยแน่ใจว่ามันต้องลักสายไฟแน่เลยถ้าเป็นเจ้าหน้าที่เขาจะมาทำแบบนี้ทำไมอย่างแล้วมันก็แต่งตัวธรรมดาอย่างเงี้ยใช่ป่ะแล้วแล้วพี่ก็ไม่รู้ว่าแถวนี้มันก็คนธรรมดาทั้งนั้นนะก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครหรอกอืมแล้วก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เลยแบบว่าตกใจไงไม่รู้จะทำอะไรก็เลยถ่ายคลิปไว้